ไกลๆมองมองทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ แล้วก็จะได้สดชื่นตาชื่นใจ บำบัดบำบัดตาบำบัดใจ แล้วก็ดูทางนี้ก็อ่ะอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วก็มาชมบรรยากาศเลยค่ะเพื่อนๆ หนทาง นี่นะคะเพื่อนๆ ดูทางนี้ก็สวยจ้ะ สายตาเราจ้องมองแต่โทรศัพท์เนาะเราก็ต้องมาหา เรามองทุ่งนาเขียวๆชอุ่ม มองมองตุ้มตุ้มตุ้มต่ำมีด้วยนะค่ะนะลองดู เบิ่งเบิ่งอืมเบิ่งนี่ก็คิดฮอดก็อ่ะอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วก็มาชมบรรยากาศเลยค่ะเพื่อนๆ อืม สายตาเราจ้องมองแต่โทรศัพท์เนาะเราก็ต้องมาหา เรามองทุ่งนาเขียวๆชอุ่ม มองมองไปสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้ ได้แวะมาตลาด แวะเข้ามาบ้านหมู่เนาะค่ะก็เลยเห็นวิวงามก็เลย สายตาเราจ้องมองแต่โทรศัพท์เนาะเราก็ต้องมาหา เรามองทุ่งนาเขียวๆชอุ่ม มองมองไป อยู่ทางนี้ก็งามค่ะ ตรงนี้เป็นป่ามันนะคะเพื่อนๆจ๋าไปไกลๆมองมองทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ แล้วก็จะได้สดชื่นตาชื่นใจ บำบัดบำบัดตาบำบัดใจก็เปิดกับห้าโมงแล้วค่ะสี่โมงกว่าหรือห้าโมงนี่แหละ กำลังมาจากตลาดนะคะเพื่อนๆจ๋า ถอยขึ้นมานิดนึงก็อ่ะอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วก็มาชมบรรยากาศเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ นี่แม่ค่ะ นี่ใส่เบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดค่ะอ๋อ เอาเข่าก่อนเนาะค่ะเนาะเอาเข่าสักก่อนเข่าเป็นงามงาม เข่าสวยค่ะพี่น้องจ๋าเข่างามงาม ชมบรรยากาศมีนกด้วยนกจ๋า สดชื่นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ก็อ่ะอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วก็มาชมบรรยากาศเลยค่ะเพื่อนๆ อ๋อ เอาเข่าก่อนเนาะค่ะเนาะเอาเข่าสักก่อนเข่าเป็นงามงาม เข่าสวยค่ะพี่น้องจ๋าเข่างามงามก็อ่ะ อ่ะเสร็จแล้วก็มาชมบรรยากาศเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ดูทางน้ำเบื้องเขากันเนาะน้ำก็ไหลเป็นแต่ใส่ เขาเอิ้นเนี่ยก็ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดแล้วก็มันสิมีปลาเลยเนาะ บุญไป หนทาง ข้าวสวยงามค่ะเพื่อนๆ ว้าย โอเคค่ะสวัสดีค่ะ เบิ่งเขากันเนาะน้ำก็ไหลเป็นแต่ใส่ เขาเอิ้นเนี่ยก็ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดแล้วก็มันสิมีปลาเลยเนาะ บุญนี้นะคะเพื่อนๆ ดูทางนี้ก็สวยจ้ะนี่ก็เปิดกับห้าโมงแล้วค่ะสี่โมงกว่าหรือห้าโมงนี่แหละ กำลังมาจากตลาดนะคะเพื่อนๆจ๋า ถอยขึ้นมานิดนึง ข้าวสวยงามค่ะเพื่อนๆ ว้าย อยู่ทางนี้ก็งามค่ะตรงนี้เป็นป่ามันนะคะเพื่อนๆจ๋า อยู่ทางนี้ก็งามค่ะตรงนี้เป็นป่ามันนะคะเพื่อนๆจ๋า ชมบรรยากาศมีนกด้วยนกจ๋า สดชื่นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่านี้ก็สวยค่ะ ข้าวสวยเบิ่งเขากันเนาะน้ำก็ไหลเป็นแต่ใส่ เขาเอิ้นเนี่ยก็ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดแล้วก็มันสิมีปลาเลยเนาะ บุญไปไกลๆมองมองทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ แล้วก็จะได้สดชื่นตาชื่นใจ บำบัดบำบัดตาบำบัดใจเบิ่งเขากันเนาะน้ำก็ไหลเป็นแต่ใส่ เขาเอิ้นเนี่ยก็ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดแล้วก็มันสิมีปลาเลยเนาะ บุญถ้าสายตาเราจ้องมองแต่โทรศัพท์เนาะเราก็ต้องมาหา เรามองทุ่งนาเขียวๆชอุ่ม มองมองไปไกลๆมองมองทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ แล้วก็จะได้สดชื่นตาชื่นใจ บำบัดบำบัดตาบำบัดใจ อยู่ทางนี้ก็งามค่ะ ตรงนี้เป็นป่ามันนะคะเพื่อนๆจ๋า ถนนทาง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไกลๆมองมองทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ แล้วก็จะได้สดชื่นตาชื่นใจ บำบัดบำบัดตาบำบัดใจก็เปิดกับห้าโมงแล้วค่ะสี่โมงกว่าหรือห้าโมงนี่แหละ กำลังมาจากตลาดนะคะเพื่อนๆจ๋า ถอยขึ้นมานิดนึงก็เปิดกับห้าโมงแล้วค่ะสี่โมงกว่าหรือห้าโมงนี่แหละ กำลังมาจากตลาดนะคะเพื่อนๆจ๋า ถอยขึ้นมานิดนึงเบิ่งเขากันเนาะน้ำก็ไหลเป็นแต่ใส่ เขาเอิ้นเนี่ยก็ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดแล้วก็มันสิมีปลาเลยเนาะ บุญสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้ ได้แวะมาตลาด แวะเข้ามาบ้านหมู่เนาะค่ะก็เลยเห็นอยู่งามก็เลย ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ นี่แม่ค่ะ นี่ใส่เบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดค่ะแล้วด้วยหายใจโล่งๆค่ะเพื่อนๆจ้า ดูข้าวตรง ดูบรรยากาศ ตะวันตกตะวันจะลับฟ้าเหมือนกันตอนนี้ตุ้มตุ้มต่ำมีด้วยนะค่ะนะลองดู เบิ่งเบิ่งอืมเบิ่งนี่ก็คิดฮอด สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้ ได้แวะมาตลาด แวะเข้ามาบ้านหมู่เนาะค่ะก็เลยเห็นอยู่งามก็เลย ตุ้มตุ้มตุ้มต่ำมีด้วยนะค่ะนะลองดู เบิ่งเบิ่งอืมเบิ่งนี่ก็คิดฮอด ชมบรรยากาศมีนกด้วยนกจ๋า สดชื่นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่านี้ก็สวยค่ะ ข้าวสวย สายตาเราจ้องมองแต่โทรศัพท์เนาะเราก็ต้องมาหา เรามองทุ่งนาเขียวๆชอุ่ม มองมองไป อยู่ทางนี้ก็งามค่ะ ตรงนี้เป็นป่ามันนะคะเพื่อนๆจ๋า เห็นบรรยากาศสวยๆค่ะเพื่อนๆข้าวงามงาม ก็เลยได้ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศมีนกด้วยนกจ๋า สดชื่นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ชมบรรยากาศมีนกด้วยนกจ๋า สดชื่นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าก็อ่ะอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วก็มาชมบรรยากาศเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ นี่แม่ค่ะ นี่ใส่เบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดค่ะ เบิ่งเขากันเนาะน้ำก็หลายเป็นแต่ใส่ เขาเอิ้นหยังก็ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดแล้วก็มันสิมีปลาเด้เนาะ บุญไป หนทาง เบิ่งเขากันเนาะน้ำก็หลายเป็นแต่ใส่ เขาเอิ้นหยังก็ใส่เบ็ด ใส่